สองสามสี่ห้าหกเจ็ดลง
หนึ่งสอง
เยี่ยมเตรียมชาเซ่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกครั้ง
หนึ่งสองสามสี่
อีกครั้ง อ่ะ เอว ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทัน
เดี๋ยวอีกเราที่เราได้เราจะแบบว่า
เอวมันก็
นะ แล้วคุณนึกอาจจะหมั่นไส้อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะลงมาเต้นเนี่ย
เต้นด้วยใช่ไหมเนี่ย
เย่เย่เย่เอาลองดูลองดูค่ะอีกทีหนึ่งนะ
ทำไมต้องแต่ดู
ไปนะคะ
จำท่าเนี่ย
อ่าไปรอบหนึ่งนะ
จ้ะ
ขวานะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขึ้น
ห้าหกเจ็ด
ลง
หนึ่งสองสามห้าหก
ชาเซ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขาซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ซ้ายหนึ่งสองสามสี่
อ่ะต่อ
ได้ได้ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าอุ้ยมีคนตบมือให้เราด้วย สุดยอด
เต้นด้วย
มา
เต้นด้วย
ไปต่อมาลองท่าเต็มนะคะเราจะไป แล้วลงด้วยชาเซ่เลย นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองแล้วลงเลย
อ๋อ
นะลงด้วยชาเซ่กลับมาเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวนะ
อ๋อลงนี่เลย ขึ้นไปแล้ว
สองสามสี่
ขึ้นไปสอง
ขึ้นอ่าลงด้วยซ้ายแล้วก็มาก็ขวา สองสามอ่าเดี๋ยวลองดูลองดูค่ะลองดูลองดูลองดู
ไปได้ไหม
อ่า ไปก่อนนะคะลองช้าๆดูหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขึ้น
ห้าหกเจ็ด
ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขึ้นอ่าลงซ้ายเนาะมาถึงนี่แล้วก็ขวาขวามาห้าหกเจ็ดแปดลองดูช้าๆนะคะเอาใหม่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยากไปไหมยากไปไหมเดี๋ยวอ่ะลองดูลองดูเอาใหม่นะคะ
มันมันได้แต่ด้านข้างกัน
พอพอมันมันช้าอาจจะยากอ่ะนี่ลองดูเอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
งานอันนี้
อ่ะลองดูนะคะอยากดูค่ะ ลองดูนะคะ หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
น้อยไหนไม่ได้ น้อยได้เหรอ เรามองคนเดียวแต่กันนี้เหรอไม่รู้ นี่ไงมันก็มาอย่างนี้อ๋อ
โอ้ยไว้
หนึ่ง
มันจะพันขาใช่ไหมมันจะพันขาใช่ไหม
พี่ติ๊กแจ๊คมันหลวง
บอก แก้ของเราเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าจะได้จะได้ โอเคไม่งั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวจะยืดท่าให้จะได้ไม่กังวลงั้นไปแล้วกลับแล้วก็ลงมาด้วย chassé สองรอบแล้วกันเนาะ chassé อยู่ตรงนี้เลยนะลงแบบลงแบบปกติเนาะเราเราปรับได้อยู่แล้วเอาไปใหม่นะคะ หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคท่าที่สามได้ได้ได้ท่าที่สามยกขาขึ้นนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลองดูนะคะอ่าพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเราลองทำอยู่กับที่นะคะเอาขาข้างเดียวกันก็ได้อ่ะข้างนี้ก่อนข้างซ้ายของทุกคนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะลองยกมือขึ้นนะคะพร้อมกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกรอบ อ่ะ มา เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะลองดูช้าๆนะคะคือยกขึ้น แตะแล้วขึ้นแล้วลงนะคะลองดูนะ เอาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ หนึ่ง อ่ะ ข้างนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเยี่ยมอ่าโอเคได้ได้ได้ ท่าที่สี่ท่าที่สี่ ท่าที่ ท่าที่สี่จะเหมือนท่าที่หนึ่งแต่ว่ามันจะวางไปข้างหลังนะคะเมื่อกี้ท่าท่าเออท่าที่สี่จะเหมือนท่าที่สามก็คือยก แตะเนาะยกวาง ออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่าสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจะเหมือนท่าเมื่อกี้แต่เราไปข้างหลังนะคะอ่ะลองดูนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเร็วขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปด้านหลัง
สองสามสี่
ด้านหลัง
ห้าหกเจ็ด
ขอเสียงน้ำหน่อย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ เยี่ยม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ด้านหน้า ด้านหน้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ด้านหน้า
หนึ่งสองสาม
ด้านหน้า
ห้าหก
หลัง
เจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
หลัง
ห้าหกเจ็ดแปด
หลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เตรียมเดินขวา
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดลงหนึ่งสองสามสี่
ห้า
ชาเซ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยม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 คุณพี่เพิ่งมาคุณพี่เพิ่งมา
มันใช้แรงเยอะมากเลยค่ะอยู่ข้างหน้าก็ไม่เป็น
เอาไว้เอาไว้
พลังงานเยอะ
เนี่ยเราไม่เคยเต้นแต่เต้นได้แค่นี้ค่ะสุดยอดมาก
ทันแล้ว
สุดยอดมากฮอตเหมือนกันเลยอ่ะโอเคนะ ไป step ขวาสี่ขึ้นลงแล้วก็เอ่อ chassé คืออ่ะให้จับขานี้ก่อนเนาะนะคะสวัสดีค่ะ วางนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดที่ตอนเราได้ที่เราจะไปเอว ให้พอครบแปดปุ๊บไปหนึ่งสองถ้าใครหาย่ำไม่ได้ย่ำแต่เอวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี้ค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแค่นี้ก็พอย่ำขาไม่ไม่ทันใส่เอวไปเลยนะคะ อันนี้คือเราเสร็จบล็อกแรกเลยนะ อ่ะไปขวาก่อนนะคะ นับพร้อมกันออกขวา two step L ค่ะ นี่เรียกว่า two step L นะคะ อ่ะหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ด
ลง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
chassé หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เอาไว้เอาไว้เจ็ดแปดโอเคเอาไว้ไม่เป็นไรเอาไว้เอาไว้
โอ้ย
อ่าได้ออกซ้ายเนาะออกซ้ายเอาไว้พร้อมกันนะคะสามสี่หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ด
ลง
หนึ่งสองสาม
เรียง
ห้าหกเจ็ด
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดรอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
back
เจ็ด
back
หนึ่งสองสาม
back
ห้าหก
สุดท้าย
แปดหนึ่งสองสามสี่
เตรียมเดินทางนี้
เจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ขึ้น
ห้าหกเจ็ด
ลง
หนึ่งส สามสี่ห้าหก
กางเส้นขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ข้างหน้า
สองสามสี่
เตรียมหลังอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ห้า
หลัง
เจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
อีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เยี่ยม
ห้า
แล้วหยุด
แปด
ได้แล้วได้แล้วนี่คือรอบแรกนะคะ